นี้นะครับจากการสุ่มตรวจจากการค้นหาจากการสอบสวนโรคเนี่ยยังอยู่ในสถานการณ์ปกตินะครับเฉพาะจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับแต่เนื่องจากการเดินทางนะครับซึ่งเรายังไม่ได้ห้ามกันอยู่ก็มีคนเดินทางมาจากสมุทรสาครจากกรุงเทพจาก จังหวัดที่มีการติดเชื้อแล้วเนี่ยมีเดินทางมาที่จังหวัดกาฬสินธุ์บ้าง ก็คงต้องฝากเน้นย้ำประชาสัมพันธ์ให้ขันน็อตเพิ่มมากขึ้นครับอยากให้คนในจังหวัดกาฬสินธุ์วนกลับไปที่ใส่หน้ากากอนามัยล้างมือแล้วก็เว้นระยะห่างทางสังคมถ้าเราทำได้3อย่างนี้เนี่ยต่อให้มีผู้ติดเชื้อเข้ามาในจังหวัดเราเนี่ยผมคิดว่าตัวเราเองก็คงจะปลอดภัยนะครับก็คงจะฝากประชาสัมพันธ์ไว้เพียงแค่นี้ครับ
คือข้อความที่ส่งต่อตอนนี้ไม่เป็นความจริงใช่ไหมครับ
เท่าที่ผมเห็นนะฮะ
ครับ
ไม่แน่ใจมีอย่างอื่นอีกหรือเปล่านะครับนะผมคิดว่าคงเหมือนตอนเปิด1669ครับ คนโทรมาแจ้งความเท็จบ้างไม่แน่ใจว่าเขาว่างงานหรือเปล่าเขาก็จะมีส่งข้อความทาง fake news มาอยู่เรื่อยๆ
ครับ
เพื่อความแน่ใจนะครับ1ข่าวสารที่เชื่อถือได้เนี่ยทางศูนย์อำนวยการต้านโควิดนะครับมีเพจอยู่แล้วที่เป็นทางการศูนย์อำนวยการต้านโควิดจังหวัดกาฬสินธุ์พิมพ์เข้าไปเลยใน Facebook ก็จะขึ้นมาเลยติดตามข่าวตรงนั้น ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเน้นย้ำเรื่องการให้ข่าวสารที่ถูกต้องกับประชาชนไม่มีการปกปิดแน่นอนนะครับไม่ต้องไปเชื่อข่าวลืออะไรทั้งนั้นนะครับมีเห็น fake news ที่ไหนลองพลิกเข้ามาดูซิว่าของผมมีแจ้งไหมถ้าไม่มีเนี่ย ส่งเข้ามาให้ผมก็แล้วกันครับผมจะตรวจสอบให้ว่าจริงหรือเปล่านะครับแต่ fake news ตอนนี้มันเยอะมากจนกระทั่งผมไม่รู้จะชี้แจงอันไหนแล้วเอาเป็นว่าถึงวันนี้เนี่ยยังไม่มีผู้ป่วยผู้ติดเชื้อนะครับนะมีมาตรการเน้นย้ำเป็นมาตรการเน้นย้ำ ตั้งแต่ก่อนเกิดเหตุการณ์แล้วเราประชุมคณะกรรมการควบคุมโรคเมื่อวันที่8 ธันวาคมก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์ที่สมุทรสาครเราเน้นย้ำเรื่องของการป้องกันโควิดในช่วงของการเดินทางปีใหม่ มีมาตรการทุกอย่างไว้ชัดเจนอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้ประกอบการผู้จัดงานทางเจ้าพนักงานควบคุมโรคติดต่อทุกคนถือปฏิบัติตามนั้นเนี่ยยังไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ
ครับ
กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากนิว18 กันนะคะ